อ่าครอบครัวเราไม่ได้ร่วมกับพี่ๆน้องๆนะคะ ก็มีแค่ปู่ลูกสาวและก็หลานๆนะคะเนาะสามี ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ปิ้งย่าง นี่เลยพิเศษก็มีชีสนะอืมเบคอนนะคะ สามีเด็กๆชอบเนาะปิ้งย่างน้ำจิ้มแซ่บนะคะ อ่า ปกติเขาก็จะกินเก้าคูนเนาะก็เขาเรียกอะไรนะ อาไก่งวงนะคะ
ไก่
แต่ว่า ไม่เอาเนาะได้แบบนี้ได้หลายอย่างดีนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า สันหลังหมูนะคะจะจะหั่นหมักเองประหยัดด้วยเนาะอืมทั้งหมูทั้งไก่นะคะ ทั้งหมูทั้งไก่เนาะไส้กรอก ความสุขง่ายๆนะคะ Merry Christmas ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเนาะความสุขของเราก็คือครอบครัวนะคะ ลูกๆหลานๆเหนื่อยบ้างหนักบ้างท้อบ้าง แต่ไม่เคยถอยนะคะ สู้ๆกันต่อไปค่ะ มามากินด้วยกันนะคะ แล้วก็เบคอนหอมนะคะ
Moet dat geen allen op jou? Nee.
ใส่ลง ไปเล
Dat komt toch niet, dat kan Hè?
ย
Jawel, maar ja. Oh, hier. Daaronder ligt
ยายดาคะ
Nee, dat beetje zout op pieken.
สวัสดีค่ะทำไงลูกยกมือสิคะ เออนี่นะคะ
Dat kan nog ook wel zonder dingen.
ลูกๆหลานๆนะ ฝรั่งน้อย สวัสดีค่ะ
Oh ja.
อ่ามักซิมกินอะไรลูก
Ik heb niet klaar dat er
อ๋อ
Ik kan maar in de keuken.
Dan moet ik ook een
อืมเอาไก่ใส่ให้แม่ด้วยอ่าลูกป่าย่างให้นะคะสองไม่รอแล้ว ง่ายนะคะ Merry Christmas เอาไส้กรอกขึ้นด้วย
Mm.
อ่าเขาขอ
Van één broer, geen witte.
Opa, ik leef daar.
นะคะ หอมหัวใหญ่เนาะ
Dat niet.
En die, die tomaten dat zo gewoon.
Hier, is al zo lang gewacht.
Nee, dat is niet gesneden.
Gedaan.
Dat is helemaal laten.
เนี่ยเอ็ดมาแหนมา
Spekken.
Weet je wat? Ik ga dat kopen sneller.
อ่าขอน้ำจิ้มหน่อยลูก ตักน้ำจิ้มผสมซอสให้แม่หน่อย
Mickey saus.
อันนี้เอามาใหม่ไหมเนี่ย
Hier, Mickey saus.
เนี่ย ตักใส่สองช้อนเลย ใหญ่ๆ นะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆ มากินด้วยกันนะคะ คนไทยเนาะ อ่า หนีไม่พ้นห่อห่อนะคะ แซ่บๆ น้ำจิ้ม
Moeten we dit is mijn eten. Weet je wat mijn eten is?
อื มเด็กๆ
Mickey saus. Ik kan het allemaal doen, dat doe ik nou helemaal
ก็ขนมจีนนะคะ ย่างเนาะ เรียบร้อยนะ มาค่ะ กินด้วยกันนะคะ
อร่อย
อืม อืม
มาม่าอร่อยมาก
Wil iemand...
ยายดาอร่อยไหมคะ
อร่อย
Wil iemand vlees?
อืม ยายดากินอะไรคะ ยายดาอยู่นู่นอืม
Dat vlees.
ยายดาขา
Alsjeblieft.
ยายดาขา
ขา
กินข้าวอิ่มแล้วยายดาจะทำอะไรคะ
เปิดของขวัญ
เปิดของขวัญมีของขวัญยายดาด้วยเหรอ
ใช่ มีแค่อันเดียวเอง
อืม เออมีแค่อันเดียวแล้วของใครเยอะแยะอะ
ของน้องปวินเยอะ
โอ้ของน้องประวินเยอะเพราะยายดาเปิดก่อนแล้วไงลูก
Wil eens bakken. Ik wil eens bakken.
อืม
Dat is het.
อืม
Kaas bakken.
Ja. Als je een kaas diepte hebt,
กันเองนะ คะครอบครัว เนาะอืม
moet je een kaas opeten en anders vlees
วันนี้ กินอาหารกลางวันได้นั่งยาวนะคะ อุ้ย
Oké, een kaas.
ไม่แล้วไม่แล้ว ผ่อนไฟหน่อยลูก
En nog wat, papa?
ผ่อนไฟหน่อยลูกอ่อน
Dan zo spek, zo.
Hoeveel?
ๆ อื
Deze.
ม ไฟแรงนะเนี่ย นะ
Ik ga het mooi denken.
ไฟมันไม่ตัดเหมือนเครื่องเรา
ใช่ไหม
En dan nog een champignon boven.
อื ม
Wat is dat mooi?
อ่า
Is het
Ja.
Uh, wat, waar is de champignon?
อื
Ah, wel bij mama.
ม ร้อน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 นะ คะ
Die witte zo.
บอกปู่ว่ากินช้าๆใจเย็นๆ
Die, ja.
คุณปู่รอไม่เป็นนะคะ โอ้ป้า เอาหนังหมูมา <laughs> ดีเฟต
Dit papa.
De miljoen.
อืม
Ja.
ดีเฟต
In het midden eentje.
อือหือ
Voilà. Dat moet papa. Oké, waar ga ik, waar wil ik die leggen, papa?
อ่า ปู่กินปู่กินเนื้อนะคะ เอาหนังหมูให้ลูกสะใภ้ด้วยพี่น้องจ๋า
Ik kan het nog.
ของแซ่บนะคะ คอลลาเจน
Ja, dat is genoeg.
คนละเจนอีกแล้ว
Ja.
อ่าคอลลาเจนอีกแล้วลูกสาวบอก เขาเรียกอะไรล่ะ ลูก
Dat voor jou.
อืมอ่า
Maar jij eet vlees ook.
อ่า ชีสการ์ดเป็นของลูกๆสามีนะคะยายจ๋าบอกเอาแล้ว เจ้าของก็จะกินแต่ของแซ่บแบบนี้ล่ะค่ะ
อร่อยไหมลูก
เนาะ
Waar is dat dingetje, papa?
อืมแต่งตัวสวยปาก
Ik heb zo'n zo'n dingetje.
แดงๆ อ้าปากกว้างคือเก้าพี่น้องจ๋า โอ้โห หลานชาย
Zo'n dingetje.
Hm.
Zo'n.
อืม
Dan kan je die eten zo.
อืม
Gebruik je dit?
อืมไส้กรอกย่างนะคะ
<laughs>
ยังไงก็ชอบของแซ่บเนาะ โอ้ปะปะตัด
เก็บไว้
ร้อนๆเลย
แม่ลืมเอาหมูลงนะ
Dat hem.
อันนี้
Mm.
Papa, dat is niet meer, dat is niet aan het koken.
อื ม
Je kan daar zien daaronder. Daar is niet aan het koken. Die in de middel daar.
Dat is wel aan het koken.
Te wachten, niet geduld hebben.
อื ม
Mm.
อร่อยอย่างนี้นะคะ
Voor papa. Ik had gedaan voor papa. En mooi
กินทุกครั้งก็อร่อยถ้าเป็นของห่อย่างเนาะ ปิ้งย่างหมูกระทะบ้านเฮานะคะ แต่อันนี้แบบย่างใส่ชีสด้วยมีพิเศษนะคะวันนี้ นี่อย่างนี้เลยนะคะอืม
แม่มามาแม่อันนี้
อันนั้นเนื้อไม่ได้กิน เอาไว้มุมนึงนะ เนื้อเอาไว้มุมนู้นนะลูก
Mooi eten.
ไม่ได้จับอย่าง
อ่า ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่หรอกปลาแล้วก็เนี่ย
Nee, nee, ik ben aan het eten.
เออ อันนั้น
นี่หมู
ยะหมูหมูหมู
แต่ว่าสีมันไม่ใช่เนื้อ
อือฮึอันเนี้ยสันหลังหมูนะคะ อืม ย่างแล้วนุ่มๆ
Ik heb naar mijn van de
เนาะ
ซึ่งเช็ดชู
อืม
ปาเทเลโดส
อืม บอกเลยหมูกระทะ บ้านเฮา รสชาติแซ่บ อืม กินง่ายนะ คะห่อด้วยขนมจีน
Ik geef dat alsjeblieft gewoon. Wat op een plaats.
คำใหญ่ๆคือเกา
In plaats van de doos.
แซ่บคือเกาพี่น้อง น้ำจิ้มก็ปากบานนะคะ อืม
In my eye.
อืม ลูกชายเจะต้น <laughs> หลานเจ๊มันจะปน กับ
Maar dan ga ik gewoon leggen.
เขาเรียกว่าเอ็นด้วยนะ อร่อยนะ คะ
Want ik is
แม่หอมสีขาวเลย
dat ik half
หืม
หอม
หอมขาว
Ik ga gewoon nog een vlees leggen.
อุ้ย หอมขาวนะคะ
Dan
หอมหัวใหญ่ย่างมันอร่อยอะเนาะ
deze.
หวาน
Ik ga nog een vlees.
หวาน
เนี่ย วันนี้หั่นทั้งสีม่วงสีขาวเลยนะคะ ลูกฟักกินไม่ทัน กระทะนี้มันเล็กนิดนึงนะ ปกติจะใช้กระทะยาวนะคะ แต่ว่ากระทะนี้มันเป็นกระทะที่ใส่ ชีสเนาะ
Ik heb gewoon nog een.
มันจะมีกระทะเล็กๆข้างล่างด้วยนะคะ วันนี้ เพราะเขา กินชีสร้อนกันนะ
Ik kan gewoon dit daar leggen.
คะ
Respect.
Wel.
กินฮอตอีเมลทางเมืองไทยเด้เนาะ นั่งกินแบบนี้นะคะ
Water.
เนาะ มานั่งกินกับครอบครัวบ้านเฮา แกอีแซบหลายกว่านี้แล้วพี่น้องจ๋านะคะ
Oh, nee, zo niet open.
อืม
Naast elkaar.
Wat is deze?
มาแล้ว
อืม